ถ้าเราดูโพลนะครับ คุณต้องดูโพลให้ครบ นะครับ โพลตอนท้ายเนี่ยทรัมป์ขึ้นก็จริง แต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับมันมีโพล นะครับมีสองแบบโพลอันหนึ่งเขาเรียกว่าของทั้งประเทศ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเห็นภาพนะครับว่าตัวมหา ฮาริสเนี่ย ในโพลต่างๆ10โพล ประมาณ8ครับ นะครับ ตัวบอกว่าฮาริสนำประมาณ3บ้าง2บ้าง นะครับแต่ในช่วงนี้ โพลนั้นที่บอกว่าฮาริสนำ ยังเรียกว่ามากกว่าทรัมป์ครับแต่มากกว่านิดหน่อย นะครับเพราะฉะนั้นคุณบางคนก็นะพูดง่ายๆก็ถ้าหากเชียร์ทรัมป์ก็เอาโพลตรงนั้นเชียร์ฮาริสก็เป็นแบบนั้นแต่ถ้าคุณดูโพลก็จะมีรายละเอียดอาจารย์ก็ติดตามทุกวันครับมันมีโพลหลายๆอันนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูอย่างเช่นโพลบางอันเนี่ยซึ่งเชียร์ทรัมป์อยู่แล้วนะครับเช่นอะไรครับFox News หรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นแต่อย่างน้อยที่สุดต้องยอมรับว่าในระยะหลังเนี่ยทรัมป์เนี่ยคะแนนดีขึ้นเพราะฉะนั้นโพล nationwide เนี่ยขณะนี้นะครับทางด้านส่วนใหญ่มากกว่าทรัมป์นะครับนะจะมาทางด้านฮาริสแต่ว่าตัว margin ที่ชนะลดลงครับจากลดเหลือ3อาจจะเหลือ1เหลือ2นะครับกับอันที่2อันนี้สับสนมาก ไอ้ตัวที่เป็น swing state เนี่ยซึ่งเป็นตัวตัดสิน93 electoral vote เนี่ยนะครับซึ่งประกอบด้วย2กลุ่ม กลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่า Rust Belt หรือเราเรียกว่า Blue Wall อันนี้ก็มี3รัฐมิชิแกนวิสคอนซิน นะครับ มิชิแกนวิสคอนซินกับเพนซิลเวเนีย นะครับ3รัฐนี้ ก่อนหน้านี้นะครับก็จะมาทางด้านฮาริสนะครับตอนแรกๆก็มีด้านฮาริสมากกว่าตอนหลังๆเนี่ยชักจะมีของทรัมป์เพราะฉะนั้นบางทีก็ เป็นของฮาริส2เป็นของทรัมป์1นะครับในลักษณะนี้เพนซิลเวเนียก็สลับกันไปสลับกันมานะเพนซิลเวเนียสำคัญเพราะมี19เสียง นะครับทีนี้ อีกอันหนึ่งกลุ่มที่2มี4รัฐ เราเรียกว่า Sun Belt ก็จะมีเนวาดานะครับ จอร์เจีย นอร์ทแคโรไลนา นะครับ กับทางด้านของอาริโซนา ซึ่งตอนแรก ปรากฏว่าทรัมป์กับทางด้านฮาริส แบ่งกันคนละสองตอนนี้ก็ สลับกันไปเพราะฉะนั้นถ้าดูตรงนี้ บอกได้เลย ใครจะบอกว่า ฮาริสชนะใครบอกว่าทรัมป์ชนะ บอกได้ฮะไม่กล้าบอกนะครับเพียงแต่ความรู้สึกเพียงแต่ต้องยอมรับว่าทางด้านทรัมป์เนี่ย ในช่วงประมาณ 2-3 อาทิตย์ก่อนหน้านี้ คะแนนลดความแตกต่างลงไปอันนี้ก็เลยทำให้มีคนมองว่าทรัมป์มีโอกาสได้สูงขึ้นมาเยอะแต่ถ้าดูตรงนี้ไม่มีใครกล้านะครับที่จะบอกว่าเฮ้ยฟันธงนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีก็ คงจะต้องมาดูต่อและที่สำคัญก็คือว่านะครับ ดีไม่ดีวันที่5เนี่ย เราอาจจะยังไม่รู้ผลเพราะว่ามันมีบางอันที่ต้องนับด้วยมือซึ่งตอนนี้ก็มีนะทรัมป์ก็พยายามที่จะให้มีการนับด้วยมือแต่ศาลหลายแห่งไม่ยอมครับนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเป็นการต้องการที่จะอะไรครับทำให้มันเกิดประเด็นปัญหาว่าไม่นับก็จะอ้างว่ามีการโกงเพื่อที่อีกหน่อยแพ้จะได้อ้างเห็นไหมทำอะไรต่างเพราะเป็นเทคนิคทางด้านของทางด้านของทรัมป์ที่จะใช้อยู่ตรงนี้ซึ่งศาลในแต่ละรัฐหลายๆแห่งนะครับก็ไม่ยอมครับเพราะฉะนั้นแต่ก็มีบางแห่งที่อาจจะตรงนั้นเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นสรุปครับจนถึงป่านนี้ นะครับบอกได้นะถ้าเราดูตามเรื่องของโพลต่างๆเหล่านี้ นะครับไม่มีใครกล้าบอกว่าใครชนะเพียงแต่ว่าไอ้ความรู้สึกของคนนะในส่วนหนึ่งชักมองว่าทรัมป์เนี่ยนะครับมันม้าแรงตีนปลายเพราะฉะนั้นผู้นำของตะวันตกนะครับตอนนี้ก็ชักจะมีความรู้ชักจะมองว่าเฮ้ยทรัมป์น่าจะมานะครับแต่ก็พูดจริงๆแล้วตอนนี้ยังความเป็นไปได้เป็นได้สองทางแต่ว่าทางด้านของทรัมป์ในความรู้สึกของคนนักวิเคราะห์นะครับหรือว่าต่างมานะครับในละหลังชักจะมาแรงขึ้นเพราะตอนแรกถูกทิ้งไป 3-4 ตอนหลังตีขึ้นมาแล้วสลับกันไปสลับกันมาเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งนี้ที่ทำให้คนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทรัมป์อาจจะมาแต่ถ้าดูจากโพลแล้วผมบอกเขาตามตรงผมไม่กล้าที่จะฟันธงครับนะครับเป็นไปได้ทั้งสองทางและที่สำคัญก็คือกลุ่มที่ยังไม่ได้ตัดสินใจ อันนี้สำคัญมาก นะครับกลุ่มนี้คือใครอันนี้จะเป็นตัวกำหนดนะกลุ่มเหล่านี้ที่อยู่ใน swing state เนี่ยมันมีทั้ง3 ถึง 4-5% ครับเพราะฉะนั้นตัวกลุ่มเหล่านี้จะเป็นตัวตัดสินที่สำคัญมากครับเพราะฉะนั้นสรุปนะครับก็คือยังไม่กล้าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับนะเท่าอย่างที่ว่าตั้งแต่ติดตามมาไอ้ลักษณะที่มัน ชิงกันอย่างเรียกว่าเข้มข้นถึงขนาดนี้ยังไม่ค่อยได้ปรากฏเลยครับอันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าน่าตื่นเต้นพอสมควรครับ
อีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นนะครับอาจารย์คือคุณ Elon Musk ดูเหมือนจะเชียร์แบบสุดตัวมากๆเลยครับอาจารย์ตีความตรงนี้ยังไงได้บ้างครับ
โอ้ยหมูมากครับเขาได้ประโยชน์อ่ะ
ฮะ
เพราะอะไรครับ
พวกนโยบายอย่างเงี้ยเหรอครับ
ทรัมป์ ทรัมป์ลดภาษีเท่าไหร่ นะครับลดภาษีนะจาก 21% เหลือ 15 เพราะฉะนั้นนะครับยังไม่ต้องทำอะไรเลยทรัมป์มาหุ้นเขาก็ขึ้นรวยกันเป็นพันๆหมื่นหมื่นล้านเลย สองทรัมป์ก็จะลดภาษีอะไรครับเงินไม่เหมือนกับทางด้าน ฮาริสมาฮาริสมาเนี่ยเก็บภาษีเงินได้นิติบุคคล เงินได้ภาษีบุคคลนิติบุคคลจาก21เป็น28แถมก็จะเก็บเงินภาษีของคนรวย3จะมีการเก็บภาษี 4% สำหรับไปซื้อหุ้นตัวเองเพราะฉะนั้นพวกที่รวยๆไม่มีใครชอบแต่ไม่ใช่ไม่มีมีคนที่ชอบฮาริสก็มีเพราะฮาริสจะมาช่วยทางด้านชนชั้นกลางเพราะฉะนั้นทางด้านคนรวยๆหรือบริษัทพวกนี้มาเชียร์ทรัมป์ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นตัวทรัมป์เองก็จะรวยขึ้นมามหาศาลเลย นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมนะทางด้านของ Elon Musk ถึงเชียร์สุดโปร่งและก็ที่สำคัญก็คือทางด้านของทรัมป์ต้องการที่จะให้รัฐบาลของอเมริกาเนี่ย deregulate ก็คือเปิดกฎเกณฑ์ต่างๆนะซึ่งทรัมป์เองสนับสนุนแต่ทางดีโมแครตเนี่ยต้องการที่จะให้มีการควบคุมดูแลให้มันเป็นธรรมเพราะฉะนั้นอย่าไปแปลกใจเลยที่โอ้โหเชียร์สุดโต่งครับ
อืม
ยังรอคำยืนยันนะฮะอีกทีหนึ่งนะฮะ แต่ทีนี้เนี่ย ผมคิดว่าอีลอน มัสก์เนี่ยนะฮะ เป็นเรียกว่าเป็นผู้สนับสนุนที่ชัดเจนของทรัมป์ในเวลานี้เลยใช่ไหม
นั่นสิครับ <chuckles> ออกตัวแรงมากอ่ะ
แล้วก็ ออกตัวแรงมาก
<chuckles>
<laughs> ไบเดนนี่ถึงกับบอกว่าอีลอน มัสก์เนี่ยโหนะแต่ก่อนเป็นนักเรียนถือวีซ่าเองอะไรงุ่ยเงี้ยแล้วก็ทำผิดกฎหมายสารพัดใช่ไหม อย่างไรก็ตามฮะ อีลอน มัสก์นี่ก็น่าจับตามองนะคุณดิงฮะว่าต่อไปในตัวอาจจะเป็นตัวแทนของริพับลิกันหรือไม่นะในการที่จะเป็นลง สมัครตำแหน่งทางการเมืองสำคัญในอนาคตนะซึ่งเขาก็มีความพร้อมอยู่แล้วนะฮะ แต่ทีนี้ในแนวคิดของทรัมป์ในการแก้ไขปัญหารัสเซียยูเครนนั้นเนี่ยค่อนข้างชัดเจนมากนะฮะ ก็คือ การที่จะลดนะการสนับสนุนของสหรัฐอเมริกาต่อยูเครนนะแล้วก็ที่สำคัญฮะทรัมป์พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงแนวคิดของบรรดาสิ่งที่เรียกว่าเป็น establishment ในสหรัฐอเมริกานะแต่อาจจะไม่สำเร็จที่ผ่านมา คือการให้เลิกมองว่ารัสเซียนั้นเป็นคู่ขัดแย้งแต่ว่าจงนำรัสเซียมาเป็นพวกใช่ไหมฮะ การที่มองรัสเซียเป็นคู่ขัดแย้งเท่ากับผลักรัสเซียให้กลายเป็นพวกของจีนซึ่งเป็นคู่ขัดแย้งที่แท้จริงของ สหรัฐอเมริกานะนั่นคือแนวทางนะของทรัมป์ในการแก้ปัญหานะหากว่าอีลอน มัสก์นั้นจะอยู่ในบทบาทนี้เนี่ยผมคิดว่าก็คงไม่แปลกนะตามแนวทางที่ทรัมป์ได้ นำเสนอตลอดที่ผ่านมาครับ